สวัสดีค่ะทุกคน แม่กิฟนะคะ จากเพจ Little Freya and the Family ค่ะสำหรับแม่ลูกอ่อนอย่างกิฟนะคะ สิ่งหนึ่งที่มักกังวลเลยเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำนมค่ะ ไม่ว่าจะน้ำนมมาน้อย น้ำนมลด ท่อน้ำนมอุดตัน แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ทุกคนนะคะ สามารถที่จะมีน้ำนมเยอะเพียงพอให้กับลูกๆได้ทานไปเรื่อยๆเลยค่ะ แค่มีตัวช่วยดีๆ อย่างผลิตภัณฑ์บำรุงน้ำนมด้วยน้ำหัวปลีค่ะ ในท้องตลาดณตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์บำรุงน้ำนมด้วยน้ำหัวปลีเนี่ยในรูปแบบเม็ดบ้าง ผงบ้างนะคะ แต่ว่าที่กิฟชอบไปเนี่ยก็คือเป็นแบบน้ำค่ะ กิฟว่ามันสะดวกทันสมัยนะคะ แค่เปิดฝาเปิดขวดเนี่ยก็ดื่มได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาละลายน้ำนะคะ หรือว่าเตรียมน้ำให้ยุ่งยากค่ะ เหมาะกับคุณแม่ยุคใหม่มากๆเลย
ซึ่งกิมได้ลองดื่มของ MommyliciousJuice นะคะ เขาเป็นเจ้าแรกในไทยที่พัฒนาน้ำหัวปลีพร้อมดื่ม มีหลายสูตรให้เลือกทานค่ะ รวมถึงสูตรบำรุงน้ำนม บำรุงสุขภาพคุณแม่ด้วยค่ะ
ตัวที่กิฟชอบเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปเปอร์หัวปลีพลัสสูตรรวมดาวกระป๋องนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำหัวปลีผสมขิงมะเขือเปราะแล้วก็ใบกะเพรานะคะ
สำหรับคุณแม่เตรียมคลอดนะคะ เริ่มบำรุงได้ตั้งแต่ 30 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ วันละกระป๋องนะคะ ก่อนอาหารเช้าเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ ส่วนคุณแม่หลังคลอดอย่างกิมนะคะ ที่ต้องการรักษาระดับน้ำนมให้เยอะสม่ำเสมอ ก็ดื่ม 1 กระป๋องก่อนให้นม 1 ชั่วโมงค่ะ ของเขาเนี่ยมีดีตรงที่ส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% นะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ รสชาติเนี่ยกลมกล่อม เหมือนดื่มน้ำผักผลไม้รวมเลยค่ะ มีความหวานนิดๆจากหญ้าหวาน หอมกลิ่นใบกะเพรา ทานง่ายมีอย.และมาตรฐานรับรองอื่นๆนะคะ มั่นใจในความสะอาดความปลอดภัยได้เลยค่ะ บำรุงครบจบในกระป๋องเดียว
และจะบอกว่าของเขาเนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะคะ จนตอนนี้เนี่ยมีวางจำหน่ายทั่วทั้งเอเชียเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ในห้างชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ เขามีบริการจัดส่งทั่วโลกเลยค่ะ
สุดท้ายกิฟจะบอกว่าเส้นทางเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มันไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบปริมาณน้ำนมกับใคร แค่มีพอให้ลูกเราอิ่ม และยิ่งถ้ามีตัวช่วยดีๆแล้ว คุณแม่ๆประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย